เรียนวิชาอะไร
ปลูกพืช
เดียวันนี้เรียนเป็นไงบ้าง
หมู่บ้านอกทหน่วยบุรีรัมย์บริหารงานโดยนายสิทธิชนคำแปลผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ในฐานะประธานอำนวยการอกทหน่วยบุรีรัมย์ นายสุรชาติกีรติตระกูลรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา รองประธานอำนวยการ ครับสวัสดีครับผมนายสุเนศแก้วบุตรดี นะครับปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานหอพักหมู่บ้านอกท หน่วยบุรีรัมย์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ครับ
สวัสดีครับกับผมนายปุญญวีเต้มศรีดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านอกทหน่วยบุรีรัมย์ ปีการศึกษา 2566 ครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมและผู้ใหญ่บ้านนะครับ จะนำทุกท่านนะครับเข้าเยี่ยมชมหอพักหมู่บ้านอกทของเราครับ หมู่บ้านอกทหน่วยบุรีรัมย์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ จัดตั้งภายใต้หลักการปฏิบัติขององค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย เพื่อเป็นสวัสดิการที่พัก ฝึกทักษะอาชีพทักษะชีวิตการหารายได้ระหว่างเรียน การฝึกความเป็นผู้นำและการบริการสังคมของนักเรียนนักศึกษา
เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัดเราปฏิบัติเพื่อหวังการศึกษาหาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนาใช้วิชาบริการงานสังคม Learning to do Doing to learn Learning to live Living to love.
คุณสมบัติเข้าพักอาศัย จะต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปวช 1 ถึงปวช 3 มีสวัสดิการการจัดให้ฟรีคือ เรียนฟรียกเว้นค่าหน่วยกิต ห้องพักพร้อมค่าน้ำค่าไฟ ที่นอนอุปกรณ์อุปโภคบริโภค ลานกีฬาลานออกกำลังกายห้องดนตรี ห้องสันทนาการห้องพยาบาลสวัสดิการร้านค้าโครงการเกษตรเพื่อหารายได้ระหว่างเรียน และอาหารที่รับประทานจัดให้3มื้อทุกวันรวมทั้งเสาร์อาทิตย์
จับลูกบอลให้แม่ยัง
จับแล้วจ้า
ตอนเย็นปกติหลังเลิกเรียนนะครับ ส่วนมากก็ เข้ามาในห้องพักสักแป๊บหนึ่งรอดูเวลา พอได้ถึงเวลาไปทานข้าวเราก็ไปตักข้าวก่อน บางครั้งเราก็พัฒนาก่อนตักข้าว พอแต่ตักข้าวเสร็จเราก็นั่งกินข้าวสักพักเราก็เริ่มลงแปลงครับ อันนี้เป็นแปลง ดาวเรืองครับที่เพิ่งปลูกใหม่ครับ อันนี้เป็นแปลง ผักเกษตรที่ปลูกได้ประมาณ2 เดือนแล้วครับ อันนี้เตรียมสายยางรดน้ำดาวเรืองแล้วก็รดน้ำแปลงคะน้ากวางตุ้ง มะเขือแล้วก็พริกครับ ก็รดดาวเรืองไปพร้อมอันนั้นกำลังรดดาวเรืองครับ ช่วยกันรดดาวเรืองตักน้ำจากคลองดาวเรืองประมาณ 2,000 3,000 2,000 กว่าต้นครับ
อันนี้เราน้ำจากที่ไหนเนี่ย
น้ำจากคลองมีคลองรอบหอครับ สาเหตุ
ใช้น้ำสระเนี่ยไม่ใช้น้ำประปาเหรอ
ไม่ครับน้ำประปามันมีสารคลอรีนมันยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นพืชครับ น้ำอยู่สระมันเป็นน้ำจากธรรมชาติก็ลดได้เลยบางครั้งมันเป็นน้ำ จาก หญ้าจากเศษใบบัวจากเศษ ต่างๆมันหมักเป็น ปุ๋ยแล้วครับคล้ายๆเหมือนน้ำเป็นน้ำปุ๋ยแล้วครับ มันก็สามารถตักลดได้ครับ อันนี้เป็นห้องน้ำอาบน้ำรวมครับ ห้องไหนที่ห้องน้ำเล็กหรือห้องไหนที่ไม่อยากอาบน้ำในห้องน้ำตัวเองก็ มาอาบห้องน้ำรวมได้ครับ นี่เป็นห้องพักของโซน1จากห้อง1ถึงห้อง10ครับ อันนี้ก็เป็นแปลงเกษตรที่กำลัง ทำครับ เดินวางระบบสายน้ำหยด มีผ้าคลุมแปลงนี่เป็นสวนมะละกอของโซน1มีป่ากล้วย ไว้ขายผลผลิตครับ อันนี้เป็นสวนหน้าห้องของแต่ละโซนอันนี้เป็นของโซน1ครับถังขยะก็อยู่หน้าห้อง ถังขยะเปียกก็ทิ้งทุกเช้าถังขยะแห้งก็ รอเต็มถุงดำแล้วก็มัดปากถุงแล้วเอาไปทิ้งครับ อันนี้เขากำลังรดน้ำผักนะครับ กำลังรดน้ำผักใน กระถาง ล้อยางครับปลูกผักในล้อยาง เพื่อที่ง่ายๆต่อการเก็บเกี่ยวครับ อันนั้นกำลัง ขุดแปลงครับพรวนดินถากหญ้าออกจากแปลงผัก เนื่องจากมีวัชพืช ขึ้นหนาครับ อันนี้เป็นห้องพัก ของห้องโซน3ครับ มีจากห้อง25ถึงห้อง33ครับ อันนี้เป็นห้องพักใหญ่ครับ อันนี้เป็นคลองของโซน3ครับที่ดูแลทำความสะอาด อันนี้ต้นมะเขือเปราะครับ นี่มะเขือม่วง เก็บขายที่ โรงอาหารปฏิรูปครับ แล้วก็ตึกอำนวยการครับ นี่กำลังถอนหญ้านี่เป็นมะเขือเทศแล้วก็พริก
ไหนจบผมล่ะ จบผมอยู่ไหนครับ
พี่ไม่ต้องเอาจอบหรอกพี่ถอนหญ้าพอแล้วกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังถอนหญ้าครับถอนหญ้าครับ
ในแปลงโซน3ปลูกอะไรบ้างครับ
ปลูกพริกกับมะเขือแล้วก็มะเขือเทศครับ
ถากหญ้าเพื่อที่จะ ไม่ให้มันรกครับแปลงจะได้สะอาด
ถากแบบแม่เอาเครื่องตัดหญ้าตัดเอาครับทำไมถึงต้องถากครับ
ถ้าเอาเครื่องตัดหญ้าตัด มันจะนั่นครับมันจะไม่รากมันจะอยู่เหมือนเดิมครับแต่ว่า มันจะสะอาดก็จริงครับแต่ว่ารากมันไม่หลุดไปด้วยครับ ก็เลยต้องใช้จอบถาก
ใช้สารเคมีไหมครับ
สารเคมีกับผักใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ของเราจะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ครับไม่ใช้สารเคมีจะใช้แค่ปุ๋ยเพื่อบำรุงให้พืชมันโตครับ ตามแนวเกษตรพอเพียงครับไม่ใช่สารเคมีครับ
ครับ อันนี้เป็น ห้องพักของโซน2ครับมีจากห้อง12ถึงห้อง24นะครับอันนี้คือห้อง24ครับอันนี้ห้อง23เป็นแปลงพักของเป็นที่พักของน้องๆนะครับ อันนี้เราก็มีการปลูก ตะไคร้ ข่าตะไคร้แล้วก็สับปะรดสี ในหลุมอันนี้นะครับ นี่เป็น แปลงนาข้าวครับ ของโซน2และโซน3ดูแลร่วมกันครับ กำลังออกรวงครับ นี่เป็นป่าตะไคร้ที่ปลูกไว้เพื่อจำหน่าย นี่เป็นกล้วยมะละกอ นี่เป็นมะเขือครับ เป็นป่าชะอมนี่แปลงถั่วฝักยาวกำลังนั่งถอนหญ้าใต้โคน แปลงนะครับ นี่เป็นป่าชะอมป่า มะละกอปลูกมะละกอเพื่อจำหน่ายครับ นี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ถอนหญ้าใต้ต้น ถั่วฝักยาวครับ
เรามีการเลี้ยงปลาดุกเพื่อจำหน่ายครับ เรากำลังให้อาหารปลาอยู่ครับ ครับปลาดุกกำลังบ่อปลาดุกครับ นี่มีไฟกลางคืนครับเปิดล่อแมลง ให้แมลงมา ติดกับครับ นี่มันบ่อปลาดุกครับ อันนี้จะเป็นบ่อปลาดุก ผสมกับบ่อปลาช่อนครับ อยู่ด้วยกันครับ อันนี้เป็นคอกปุ๋ยหมัก ของเรานะครับ เศษหญ้าเศษ กิ่งไม้ที่ไม่ได้ใช้งานครับ เราก็เอามาโยนทับถมไว้ตรงนี้ครับ เศษฟางที่มาจากงานโคเมื่อปีที่แล้วเราก็มากองไว้ในตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเป็นปุ๋ยหมัก ไว้ใช้ในการเกษตร เพื่อที่แบบปลูกผัก ปลูกอะไรครับ เวลาดินแข็งดินอะไรเราก็เอาปุ๋ยหมักไปโรยหน้าแล้วก็ปลูกผักครับเพื่อที่ให้ผักมันเติบโตเจริญเติบโตได้สวยงามครับ
อันไหนเสร็จแล้วยกมาเลยครับ เสร็จนี่ให้เวลาไปแต่งตัว1 นาทีนะ ฮะ ในช่วงเวลา 19 นาฬิกานักเรียนจะประชุมเพื่อปฏิบัติหน้าที่ เช่น สวดมนต์ไหว้พระ ประชุมให้โอวาทจากครูพี่เลี้ยง
ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สุเนศแก้วบุตรดีมาให้โอวาทและข่าวสารกับเพื่อนสมาชิกหมู่บ้านอกท ชายหอพักหน่วยบุรีรัมย์ครับ ทั้งหมดห่วงเคารพ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีทุกคนเชิญนั่งครับ ครับก็ขอสวัสดีพวกเราทุกคนนะครับ หอพักนักเรียนนักศึกษาหมู่บ้านอกทหน่วยบุรีรัมย์เป็นหอพักที่ฝึกให้นักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษาเกษตรให้มีคุณภาพ เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย มีความมุ่งมั่นและรักษาคุณภาพ ให้ดีอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ลูกหลานเกษตรกรของจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดข้างเคียง ได้รับโอกาส ในการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิต ดังคติพจน์ของหมู่บ้านอกทที่ว่า ขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทน
เป็นศิลาเพราะพระบริบาท ผลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาล พระประสงค์ใด จงเสด็จ ดัง หวังหรือหาหรือไทย ดูจะถวายชัยชัยโย
หมดเลยครับ
เฮ้